โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการทำให้คุณเรียนรู้สิ่งพร้อมเรากับผม VictoryCast นั่นเอง Gameนั่งกลางรับชมนี่คือ Game Minecraft นั่นเองนะผมซึ่งตอนนี้ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ นั่นเองนะผมซึ่งวันนี้ผมก็เอา mod ดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแล้วเช่นเคยนะผมซึ่ง mod ที่เราได้มารีวิววันนี้เป็น mod เกี่ยวกับพวกยุคเก่าๆนะฮะผมของมนุษย์นั่นเองนั่นคือพวกยุคหินอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมก็เป็นช่วงยุคบุกเบิกนั่นเอง ซึ่ง mod ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของไอเทมเนี่ยนะผมจะมีทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันคือจะมีในส่วนของฝั่งที่เป็นพวกวัตถุนะฮะผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอาวุธนะฮะผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของพวก แคมป์ไฟอะไรประมาณนี้นะผมส่วนด้านขวามือเราเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ monster นะผมซึ่ง mod ตัวนี้มี monster ถึงห้าสิบชนิดเลยด้วยกันนะครับผมอาจจะไม่ได้ถึงห้าสิบชนิดในรูปแบบนั้นอาจจะเป็นซ้ำกันก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่ามี monster ถึงห้าสิบตัวเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งในที่นี้เดี๋ยวผมทำการอ่าปิดฝนก่อนโอเคฝนตกลงมานะครับผมซึ่งสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe นะผมซึ่งเป็นกำลังใจผมเองนะให้ตามคลิปใหม่เลยนั่นเองซึ่งคุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านขวามือผมอันนี้ก็จะเป็นแคมป์ไฟนะครับผมซึ่งแคมป์ไฟเนี่ยจะมีสองแบบผมก็คือจะมีแคมป์ไฟที่เป็นไม้นะครับผมแล้วก็จะมีแคมป์ไฟในรูปแบบของหินนั่นเองหรือว่า stone นั่นเองนะครับผมในส่วนในน้ำเนี่ยก็จะมี นี่ <laughs> มีตัวอะไรด้วยนะผมก็จะมีในส่วนของปลาอ่าบนบกเนี่ยก็จะมีในส่วนของนกด้วยนั่นเองนะผมตามที่ผมเห็นมาเนี่ยก็จะมีอ่า แมงมอสนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอ่า นกสีเขียวสีแดงอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเพนกวินอ่าแล้วก็จะมี กระต่ายอะไรประมาณนี้อุ้ยเยอะแยะมากเลยคุณผู้ชมแต่ว่าในที่นี้เนี่ยถ้าเกิดให้ผมเนี่ยรีวิวทั้งหมดห้าสิบตัวเนี่ยมันอาจจะยาวนานมากเลยทีเดียวในที่นี้ผมทำการคัดมาแล้วนะครับผมทั้งหมดสิบแปดตัวด้วยกันนะผมเอาแบบ basic basic เลยนะครับผมซึ่งน่าแปลกใจมากครับผมว่า mod ตัวนี้เนี่ยเขาพูดถึงในยุคอดีตที่เป็นในรูปแบบของหินใช่ไหมคุณผู้ชมในยุคมนุษย์ที่เป็นหินอะไรประมาณนี้นะผมซึ่งมีเอ่อมีมัมมี่ด้วยมีฟาโรห์ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราเรียกฟาโรห์มาเนี่ยมัมมี่มันจะผุดขึ้นมาจากบนดินนะผมเออถือว่าแปลกมาก mod ตัวนี้ถ้าผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอุปกรณ์กันก่อน ซึ่งในส่วนของเจ้า mod ตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอยู่สองแบบด้วยกันนะผมก็คือจะมีในส่วนของวัตถุดิบใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วก็จะมีในส่วนของ monster ด้วยใช่ไหมครับผมซึ่ง monster เนี่ยก็อยู่ในรูปแบบของ monster นั่นแหละก็คือจะอยู่รวมกันนะผมแต่มันไม่ได้แยกออกมานะครับผมซึ่งในส่วนของวัตถุดิบเนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากแต่ว่าในส่วนของยานะผมจะมันจะมีในส่วนของยาด้วยนั่นเองซึ่งในส่วนของยาเนี่ยผมไม่ได้ทำการรีวิวเลยนะผมผมจะข้ามในส่วนของยาไปเลยละกันเพราะว่ายานี่ถือว่าโอ้โหมันเป็นอะไรที่ยากมากเนาะแค่ปกติแล้วยาที่มันอยู่ภายในเกมนี่มันก็ถือว่าเยอะเลยนะคุณผู้ชมไหนยาอยู่ไหน ยาที่อยู่ภายในเกมนี่ก็ถือว่าโอ้โหเยอะแล้วเหมือนกันนะ อันนี้เยอะกว่าคุณผู้ชมมันเยอะมากเลยทีเดียวนะผมผมเลยไม่ทำการดึงมารีวิวในครั้งนี้นั่นเองนะครับผมในส่วนของเจ้า mod ตัวนี้นะผมในส่วนของอาวุธเนี่ยก็จะมีหลายแบบหลายสไตล์นะผมจะมีในส่วนของหัวด้วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวช้างนะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของ หัวหมีอะไรประมาณนี้ก็คือเราสามารถทำการเอาหัวนั้นมาใส่ได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธ แล้วก็จะมีในส่วนของ duck นะครับผม duck ก็คือเป็ดอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นไข่นะครับผมอันนี้เป็นฟองไข่เหมือนเวลาเราทำการอ่าเสกไข่ของไก่มาอะไรประมาณนี้เราก็ปาไปนะครับผมแต่อันนี้แปลกคือมันปาไม่ได้นะคุณผู้ชม หรือว่าให้เรากินก็ไม่รู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรอีกบ้างก็จะมีในส่วนของ monster นะผมมันจะเป็น limited limited <laughs> นะผมของกรง spawn ซึ่งผมเห็นแล้วมันก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกตาเลยนะมันก็ปกติของมันนะผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของ เป็ดนะก็คือ duck นั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรออกมานะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเนื้ออ่าแน่นอนก็จะมีในส่วนของเนื้อหลากหลายชนิดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของชุด ซึ่งชุดนี่โอ้โหก็มีหลายแบบหลายสไตล์นะผมให้เราทำการเลือกเอา แล้วก็จะมีในส่วนของอาวุธ ซึ่งอาวุธเมื่อก่อนเนี่ยที่คนยุคหินเขาใช้กันเนี่ยก็จะเป็นเหมือนขวานนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกขอนไม้นะผมก็คือ hammer อะไรประมาณนี้เอง ซึ่งจะมีในส่วนของไม้ขอนไม้ที่เป็นรูปแบบไม้นะผมแล้วก็หิน แล้วก็ในส่วนของ iron นะครับผมแล้วก็ในส่วนของทองแล้วก็ diamond นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธหลักนะครับผมที่มันเพิ่มเข้ามานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูในกล่องกันนะผม ซึ่งในกล่องนะครับผมโอเคอันนี้ผมทำการเคลียร์ออกก่อนเนาะในกล่องเนี่ยนะผมในส่วนของแคมป์ไฟเนี่ยจะมีทั้งหมด สองแบบด้วยกันก็คือในส่วนของแบบไม้นะครับผมแล้วก็แบบหินนั่นเองนะครับผมซึ่งแบบไม้เนี่ยเขาจะมีให้มาอยู่สองแบบก็คือแบบไม้ที่ยังไม่ได้จุดไฟนี่จะเป็นในรูปแบบนี้คือไม่มีไฟเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของอีกแบบนึงก็คือแบบหินที่ยังไม่ได้จุดไฟเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของที่จุดไฟแล้วนะครับผมแล้วก็ที่จุดไฟแล้วเหมือนกันในส่วนของ stone นั่นเองนะผมก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะผมซึ่งผมก็ให้คุณผู้ชมดูแล้วว่ามันเป็นอย่างไรนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะซึ่งในที่นี้มันไม่บอกวิธีการ craft เลยนะคุณผู้ชมเออถือว่าแปลกมากผมผมผมว่าผมเห็นอะไรลอยๆนะนะผมซึ่งมันแปลกมากคือมันไม่บอกวิธีการ craft ด้วยนะผมไม่บอกก็ไม่เป็นไรนะผมเราก็ไม่ดู ต่อมาก็เป็นในส่วนของหัวอย่างที่ผมพูดก็ผมว่าหัวเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากมายหลายชนิดนะผมอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นนะผมแต่ว่าในที่นี้เนี่ยมันจะมีหัวที่ผมได้ทำการดึงมาก็จะมีในส่วนของหัวแรดนะผมแรดแล้วก็มีช้างนะผมแล้วก็โอ้โหมี หมีนะผมหมีสีดำอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมซึ่งเราสามารถทำการเอามาใส่ได้เลยนั่นเอง แต่ว่าในที่นี้เนี่ยผมใส่ไม่ได้นะ อันนี้ผมไม่ทราบกันว่ามันต้องทำอย่างไร แต่ต้องต้องใช้คำสั่งนะผม แต่ว่าผมลองใช้แล้วนะ แต่ว่ามันก็ไม่ติดนะครับผม ใช้ไม่ได้นะผมอันนี้ก็ต้องทำการเปิดเซิร์ฟเวอร์เอานะครับผมแล้วก็ต้องใช้คำสั่งในส่วนของตรงนี้ด้วยนั่นเองนะผมก็อาจจะติดนะผมอาจจะติดแต่ว่าถ้าเกิดเรามาใส่เนี่ยมันก็ไม่ติดนั่นเองนะผมต่อมาคือในส่วนของหลุมฝังศพนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ เตานะผมที่เอาไว้ผสมยาอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะผมจะมีในส่วนของเตาที่เป็นในรูปแบบไม้นะผมแล้วก็จะมีเตาในรูปแบบของ Nether นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ไม่บอกวิธีการ craft เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นส่วนเตาไม้เนี่ยจะใช้แค่อันเดียวนะครับผมซึ่งเตา ในรูปแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้เลยนะตั้งแต่เล่น Minecraft มาผมไม่ค่อยจะทำยาสักเท่าไหร่นะครับผมในส่วนของเตาที่ใช้ในรูปแบบ Nether เนี่ยจะมีทั้งหมดสามช่องด้วยกันแต่ถ้าเกิดในส่วนของไม้เนี่ยจะมีแค่ช่องเดียวนะครับผมต่อมาคือในส่วนของอ่าหลุมฝังศพนะครับผมซึ่งหลุมฝังศพเนี่ยมันจะเป็นเหมือนป้ายคุณผู้ชมมันเป็นเหมือนป้ายเลยแต่แค่ว่าป้ายเนี้ยจะเป็นรูปแบบของหลุมฝังศพนั่นเองอย่างเช่นผมจะเขียน อาร์ ไอ พี ตนเองนะครับผมบรรทัดแรกเราก็เขียนไปเลย อาร์ ไอ พี อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะเขียนว่าอะไรนะครับผมอันนี้ผมแค่ลองทำให้ดูนะครับผมบรรทัดต่อมาเราจะเขียนชื่อตนเองอ่า VictoryCast นะครับผมทัดต่อมาเราก็จะเขียนเป็นวันเวลาที่เราเสียชีวิตนะครับผมอย่างเช่นจะเป็นวันนี้ก็ได้คือ ยี่สิบทับศูนย์สามทับ สองศูนย์หนึ่งหกอ่าในรูปแบบนี้แล้วกดดอนออกมานะผมก็จะเป็นในหลุมฝังศพในรูปแบบนี้นั่นเองนะผมแต่ว่าที่นี้เนี่ยอาจจะเห็นตรงสื่อเบอร์เบอร์เพราะว่าตอนนี้ผมได้ใช้ฟอนต์ไทยอยู่นั่นเองนะผมเห็นไหมอ่าก็จะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองก็ไม่มีอะไรมากก็เพียงแค่นี้นั่นเองนะผมสำหรับเจ้าหลุมฝังศพอันนี้นะครับผมต่อมานะผมก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะผมก็คือพวกชุดนั่นเองนะผมก็จะมีอาหารอ่าโอเคอาหารเรามาดูก่อนอาหารนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นรูปแบบเดิมนะมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคุณผู้ชมเออเดี๋ยวเราลองปรับเป็น game mode ศูนย์ดูสิ เราลองกินดูนะผมมันก็ไม่มีอะไรอะเนาะแหมมันก็ <laughs> อาหารประเด็นคืออาหารมันเต็มแล้วด้วยไงคุณผู้ชมผมเลยไม่อยากจะรีวิวอะไรมากมายผมแต่อาหารก็เป็นปกตินะครับผมไม่มีอะไรมากหรอกก็ใช้อาหารในรูปแบบเดิมก็ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมาคือในส่วนของชุดเนี่ยชุดเนี่ยมันจะมีหลากหลายมากมายคุณผู้ชมถ้าเกิดเราดูในคลังแล้วเนี่ยมันจะมีส่วนของชุดที่เป็นอ่าในส่วนของ อ่าชุดทองนะครับผมแล้วก็ชุด iron แล้วก็ชุด diamond อะไรรูปแบบนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีชุดพรางตัวนะครับผมก็จะมีสีขาวสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็นี้จะเป็นชุดลายนะครับผมสีเขียวจุดๆๆอะไรก็ไม่รู้ผมมาของมันก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็จะใช้เป็นสีขาวสีขาวผมก็มันน่าจะพรางตัวได้ดีที่สุดแล้วนะครับผม นี่ก็ใส่ปุ๊บอ่ะเรามาลองดูเห็นไหมมันจะพรางตัวนะผมเหมือนเราอยู่ในโลกของอ่า snow อะไรประมาณนี้คือมีหิมะตกนะครับผมซึ่งเจ้าชุดนี้สามารถตอบโจทย์เราได้นั่นเองนะผมหรือว่าเราจะพรางตัวเป็นสีเขียวเราก็ใช้สีเขียวได้เราต้องการดึงสีเขียวมานะครับผมแล้วเอาอันนี้ออกไป อ่าแล้วเราก็ใส่สีเขียวดูนะครับผมสีเขียวก็ถือว่าดีนะครับผมเหมือน assassin เลยนะครับผมเห็นไหม นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากเหมือนกันนะผมชุดก็เป็นลายปกตินะผมมีแค่แถบสีดำเพิ่มเข้ามาแค่นั้นนะผมในส่วนของหัวเนี่ยก็จะเป็นเหมือนผ้าคลุมนะหรือว่าผ้าโพกหัวนั่นเองนะผมก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะฮะโอเคแล้วในที่นี้เราทำการเคลียร์ก่อน โอเค ต่อไปก็เป็นในส่วนของอาวุธนะครับผม ซึ่งอาวุธเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของขอนไม้นะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของขอนไม้ที่เป็นรูปแบบของหินนะครับผม แล้วก็ iron แล้วก็ในส่วนของ gold แล้วก็ diamond นั่นเองนะครับผม ซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็จะมีพลังโจมตีด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเป็นไม้เนี่ย damage มันอยู่ที่บวกหนึ่งนะครับผม ในส่วนของหินนะอยู่สองนะครับผม มันก็จะเรียงมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าในส่วนของ gold เนี่ยแทนที่มันจะเป็นสี่ใช่ไหม damage มันอาจจะกลายเป็นหนึ่งนะครับผม ซึ่งอันนี้มันก็กลายเป็นหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชม ผมไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ตี monster เหรอ โอเค ตี monster ก็ตี monster เราเอาเป็นม้าดีกว่านะครับผม อุ๊บมันก็ไม่ได้อะไรนะคุณผู้ชม ก็ตาย โอเค ก็ปกตินะผม แต่ผมลองแล้วว่าถ้าเกิดเราได้ทำการใช้ขอนไม้เนี่ย ใช้ขุดหินขุดไม่ได้คุณผู้ชม ใช้ขุดไม้ไม่ได้ไม้ด้วยนะคุณผู้ชม เออ แปลกมากนะครับผม โอเค ต่อไปเนี่ยเราจะทำการรีวิวในส่วนของ monster นั่นเองนะครับผม ซึ่งเราต้องทำการเปลี่ยนฟอนต์นะผมให้เป็นภาษาอังกฤษละกันเนาะ มันจะได้เห็นในส่วนของตัวอักษรนะผม อักษร ตัวอักษรของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม มาดูในส่วนของ monster นะครับผม monster อย่างที่ผมบอกครับผมว่ามีทั้งหมดเนี่ยห้าสิบ อ่าเขาเรียกว่าไงห้าสิบตัวด้วยกัน ผมเรียกอย่างนี้ดีกว่าห้าสิบตัวนะผมไม่ได้ห้าสิบชนิดนะคุณผู้ชม เพราะบางตัวเนี่ยอาจจะซ้ำกันแต่ว่ามันแค่เป็นคนละสีอย่างเช่นอ่าในส่วนของหมูเนี่ยนะครับผมหมูมันก็มีหลากหลายมากมายนะผมว่าจะเป็นหมูป่าอะไรประมาณนี้หรือว่าหมูปกตินะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของหมีก็จะมีหมีดำหมีน้ำตาลหมีขั้วโลกอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผมมันก็ซ้ำกันหลายตัวเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเอาออกมารวมๆแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าสิบตัวด้วยกันนะครับผมซึ่งในที่นี้อย่างที่ผมบอกครับผมว่าถ้าเกิดผมรีวิวหมดเลยเนี่ยคลิปนี้ต้องยาวแน่นอนนะผมในที่นี้ผมได้ทำการดึงมาสักประมาณสองบรรทัดละกันเนาะคือบรรทัดแรกแล้วก็บรรทัดที่สองนะครับผมซึ่งในที่นี้โอเคแล้วทำการดึงมาครับผมอ่าได้เลยมาดูในส่วนของตัวแรกครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวนิ่มนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวในที่นี้ผมจะทำการ damage นะผมผมจะทำการตีบวกไปก่อนนะในส่วนของดาบดาบในที่นี้ผมจะตั้งชื่อว่าอ่าสวอโอเค ในส่วนของพวกประสิทธิภาพผมจะปรับเป็นร้อยหนึ่งนะผมถามว่าทำไมถึงต้องปรับเป็นร้อยหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับผมว่าเจ้ามอนตัวนี้นะผมมีในส่วนของมัมมี่นะผมแล้วก็มีฟาโรฟาโรนี่เลือดเยอะมากนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของพวกแมงมอสด้วยนะฮะผมแมงมอสด้วยก็ถือว่าโอเคมันก็ต้องใช้ดาบที่มันมีประสิทธิภาพมากกว่าดาบปกตินั่นเองนะครับผมโอเคหนึ่งร้อยประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะเราก็ทำการ make ไปนะครับผม make ไปเรียบร้อยแล้วโอเคต่อมาผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมอย่างแรกเลยครับผมก็คือในส่วนของตัวนิ่มนั่นเองนะผมตัวนิ่มก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผมซึ่งจะมีเลือดอยู่ที่สิบสองนะครับผมหลอดเลือดมีอยู่แค่สิบสองเท่านั้นเองก็ถือว่าโอเคน่ารักแต่ว่าตัวมันเตี้ยไปผมนึกว่ามันเต่านะรอบแรกผมมองเห็นมันนะครับผมโอเคโอ้โห drop อะไรมากมายเลยคุณผู้ชมมันจะ drop เยอะอะไรขนาดนั้นนะผมหรือจะเป็นที่ดาบเราหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับผมต่อมาคือในส่วนของตัวหนอนนะครับผมตัวหนอนมันจะเป็น <laughs> นี่หนอนเหรอเนี่ย โอ้โห ผมนึกว่านี่ ผมนึกว่าอะไรนะโหของของประเทศไทยอ่ะ ผมนึกว่าไส้เดือนอะไรประมาณนี้นะผม โอ้โห มันใช่หนอนเหรอเนี่ยทำไมตัวมันยาวๆไม่รู้นะผม โอเค ตอนนี้เราก็ทำการฆ่ามันเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของหนอนเนี่ยก็มีเลือดอยู่ที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผม ต่อมาก็คือในส่วนของจิ้งจก อ่า จิ้งจกนี่พบแน่นอนนะผมในประเทศไทยนะผมจิ้งจก จิ้งจกโห จิ้งจกหรือตุ๊กแกวะเนี่ย ลูกตัวลูกจระเข้หรือเปล่าคุณผู้ชมไอตัวแม่งใหญ่จังไว้เนี่ย โอ้โห นี่มันใหญ่เท่าแทบบล็อกหนึ่งได้เลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าตามันสีแดงมากนะผมแม่งโคตร hardcore โอ้โห จิ้งจกพันธุ์ไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม โอเค เราตีมันแล้วนะผม หลอดเลือดของจิ้งจกเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ นั่นเองนะครับผม โอเค ในนี้นะผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ อ่า อันนี้ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่ทราบนะว่าตัวอะไร อันนี้น่าจะเป็นจิ้งจกนั่นแหละ เออ ไม่ใช่ตัวอะไรหรอกนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของฟาโรห์นะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าฟาโรห์อย่างที่ผมบอกครับผมว่าถ้าเกิดเราเอาฟาโรห์ออกมาแล้วเนี่ยนะผมก็จะมีในส่วนของมัมมี่ออกมานั่นเอง นั่นหมายความว่าเดี๋ยวเราลองดูมัมมี่ก่อนละกันนะครับผม มัมมี่จะเป็นในรูปแบบนี้ครับผม อ่า ถ้าเกิดมองไกลๆเนี่ยนะผมนึกว่าจะเป็นในส่วนของบล็อก stone เนาะ skin ของเขา แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่บล็อก stone นะผม มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับผม ซึ่งตรงนั้นเฮ้ย ตัวอะไรน่ะ เดี๋ยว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 อย่าหนีอย่าหนี ผมหันไปเจอพอดีเลยคุณผู้ชมตัวอะไรอ่ะ โอ้ ตัวอะไรก็ไม่รู้นะผม แต่ว่าต้องใช้กับ mod ตัวนี้แน่นอนนะผม ซึ่งโอเค เดี๋ยวเราลองเสกในส่วนของซอมบี้ เออเออขอโทษผม เราจะเสกในส่วนของฟาโรห์ออกมา ว่าตอนนี้เราได้เสกมัมมี่ออกมาแล้ว มัมมี่เนี่ยเลือดอยู่ที่ สิบหก นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเสกดูฟาโรห์กันดูครับผม ฟูบ ฟาโรห์เนี่ยจะมีหลอดเลือดอยู่ด้านบนด้วยนะครับผม เขาเรียกว่า boss bar อะไรประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเป็น plugin นะครับผม อันนี้จะเป็นหลอดเลือดเหมือนกับมังกรเลยนั่นเองนะครับผมนะ จะมีหลอดเลือดอยู่ด้านบน ซึ่งถ้าเกิดเราตีเขาเนี่ยนะครับผม ก็เลือดเขาก็จะทำการลดเหมือนกันนะ แต่ว่าลดยากมากเพราะว่าเลือดมันมีตั้งสองร้อยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของฟาโรห์เนี่ยจะมีประสิทธิภาพเหมือนในส่วนของ Enderman นะผมก็คือจะ warp หนีเราได้ถ้าเกิดเราตีเขาเห็นไหมผม warp หนีหายไปอะไรก็ไม่รู้นะผมก็จะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเอง ซึ่งในนี้ผมจะวิสามันมันนะครับผมปึ๊บทีเดียวตายเลยนะผมตอบอะไรมาเยอะแยะก็ไม่รู้นะครับผมมัมมี่ด้วยนะผมเห็นไหมคุณผู้ชม เมื่อกี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นเหมือนผมนะผมว่ามัมมี่เนี่ยผมเสียบมาแค่ตัวเดียวแต่ว่าตอนนี้มีมัมมี่อีกตัวหนึ่งที่มันผุดขึ้นมาจากบนดินนะผมถ้าเกิดเราขุดล่ะ ขุดมันก็อยู่ในดินนะผมแล้วมันก็จะทำการออกมา ถ้าเกิดถามว่าถ้าเกิดเราไม่ขุดล่ะ ไม่ขุดมันก็อยู่ในดินนะผมหรือว่ามันอาจจะออกมาเที่ยวนอกโลกก็ได้นั่นเองนะผมอุ้ยมันไปซะไกลเชียวคุณผู้ชม โอเคผมต่อไป ต่อไปต่อไป ต่อไปมัมมี่เรารีวิวไปแล้วนะผมฟาโรห์เรารีวิวไปแล้วใช่ไหมโอเค ต่อไปก็ผมก็จะเป็นในส่วนของอีแร้งเหรอ ผมแปลออกมามันเป็นมันเป็นว่าอีแร้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันผมว่าอีแร้งนี่มันจะเป็นยังไงนะครับผมอีแร้งอ๋อมันจะเป็นนกเหมือนกันนี่แหละคุณผู้ชมแต่ว่ามันจะเป็น ชื่อของมันก็คืออีแร้งนั่นเองนะครับผมก็โอเคนะก็ถือว่าโอเคก็สวยงามภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมถ้าเกิดไม่เกี่ยวกับเจ้ามัมมี่แล้วก็ฟาโรห์ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับผมอีแร้ง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพามันออกไปข้างนอกเอ่อเราจะพามันออกไปยังไงล่ะคุณผู้ชม มังนี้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 มังโอ้โหเราวิสามันเลยนะครับผม ต่อไปก็ผมก็คือในส่วนของต้นไม้นะครับผมซึ่งต้นไม้ต้นนี้จะเป็นเหมือนเอ่อต้นไม้ที่มีชีวิตนะฮะผมซึ่งมันก็น่าแปลกใจมากสำหรับเรานะต้นไม้มีชีวิตเออจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะครับผมก็จะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองนะฮะผมนึกถึงหนังเรื่องนั้นเลยแหมเรื่องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แต่ว่าเคยดูอยู่นะครับผมต้นไม้มีชีวิตในรูปแบบนี้เหมือนจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เอออะไรประมาณนี้นะผมนะแต่ว่าของแฮร์รี่พอตเตอร์อาจจะไม่ได้เดินได้ในรูปแบบนี้นะผมอันนี้เดินได้เลยนะผมซึ่งหลอดเลือดของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณยี่สิบนั่นเองนะผมถ้าเกิดเราตีเขาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยนะผมซึ่งในที่นี้ผมจะใช้ที่ตีปกติ นะผมอ่าจะตีแบบนี้ โอเคก็ถือว่าตายไปนะครับผมต่อมาอีกตัวหนึ่งครับผมก็จะเป็นในส่วนของ อ่า แมงแมงมอสอ่าแมงมอสปุ๊บนี่ก็จะเป็นในรูปแบบนี้นั่นเองหุ้ยแมงมอสเลือดสามสิบเลยคุณผู้ชมตัวใหญ่มากนะฮะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหแมงมอสถือว่าเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมแมงมอส โอ้โหโอเคเดี๋ยวถือว่าตรงนี้ก็โอเครู้เรื่องนะผมแมงมอสเดี๋ยวเราทำการเอาอุปกรณ์ไว้ในกล่องนี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำการเคลียร์ของออกนั่นเองนะฮะ โอเคนะผมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมในส่วนของดาบที่เราได้ทำการ enchant คงไม่ต้องแล้วเนาะเดี๋ยวในที่นี้ผมทำการดึงในส่วนของ monster มากันเลยดีกว่านะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะผมซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกบรรทัดหนึ่งนะฮะโอเคครับผมตัวนี้ต่อจากแมงมอสนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของหมาป่านั่นเองนะครับผม ใช่หรือเปล่า ฮึบ นี่ตัวอะไรเนี่ย <laughs> หมาป่าเหรอเนี่ย มั่นใจว่าหมาป่านะผมหมาป่าหรือหมูป่านะฮะ ไหนดูซิ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหมาป่านะ fox โอเค อันนี้จะเป็น fox ต่อจากแมงมอสก็ต้องเป็น หมาป่านะผมแต่ว่าผมดึงอะไรมาก็ไม่รู้นะผมอันนี้น่าจะเป็นหมูป่าอ๋อ โอเคนะผมอ่าหมูป่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมูป่าหมูหมูหมูป่าเราหายครับ <laughs> หมูหมูป่าเราหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมโอเคหมูป่าก็จะเป็นเลือดระดับสิบห้านะครับผมหมูป่ามีเขี้ยวด้วยโอเค เฮ้ยโดนไฟย่างไหมอุ้ยไม่โดนไฟย่างนะครับผมอู้อือหืออือหืออือหือโอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหมูป่านั่นเองนะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวล้อเลียนนะผมซึ่งตัวล้อเลียนนี้เนี่ยมันจะปลอมเป็นในส่วนของกล่อง Ender นะครับผม Ender ไม่ใช่กล่อง Ender เป็นกล่อง chest นะครับผมเห็นไหมคุณผู้ชม อ่านี่ผมมันจะเป็นตัวเกียนถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้มันเนี่ยมันก็จะฆ่าเราได้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือเราเป็น game mode ไงมันเลยไม่ฆ่าเรานะผมเลือดของตัวล้อเลียนเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบนะครับผมเห็นไหมมีอ้าปากด้วยคุณผู้ชม มันจะตีโอ้โหมันฟันแหลมยาวมากอือหืออือหือโอ้โหตายยากมากคุณผู้ชมนะฮะผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อเลียนนั่นเองนะครับผมต่อมาผมต่อจากตัวล้อเลียนก็จะเป็นในส่วนของจระเข้นะฮะผมจระเข้โอ้ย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 เดี๋ยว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 ไม่ลงน้ำไปล่ะโธ่ตายตาย จระเข้เลือดอยู่ที่ยี่สิบนะฮะผมแต่ถ้าเกิดในชีวิตจริงเนี่ยเลือดแม่งคงเป็นพันเลยนะผมแม่งฆ่าซะเก่งมากเลยนะผมโอเคนี่ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะผมเราปล่อยเขาลงน้ำไปนะผมยังสงบนะครับ ต่อมานะผมต่อจากจระเข้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกบนั่นเองนะครับผมซึ่งกบก็ตัวเล็กมากคุณผู้ชมโหเล็กจริงๆผมมองไม่เห็นเลยเล็กจัดนะครับผมแต่ว่ากระโดดได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมหวังว่ามันคงไม่สู้กันนะครับผมมันเป็นสัตว์ชนิดเดียวกัน ก็คือครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับผมต่อมานะผมต่อจากกบเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของเพนกวินนะครับผมผมคิดว่าจระเข้มันอาจจะละลานเราแล้วนะฮะเดี๋ยวเราทำการข้ามก่อน เรียบร้อยผมเดี้ยงเลยนะฮะ ต่อมาผมก็จะเป็นในส่วนของเพนกวินนั่นเองนะผมซึ่งเพนกวิน ทำไมมีเท้าเท้านิ้วเยอะจังสามหก เจ็ดเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นสิใจเย็นเราอยากนับเท้าสาม หกมีทั้งหมด หกนิ้วด้วยกันเหรอฝั่งละสามใช่ไหมโอเคนะผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเพนกวินซึ่งเพนกวินเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นโลกในส่วนของพวก snow อะไรประมาณนี้เองที่มีหิมะนะครับผมเจ้ามอตัวนี้นะผมกับเจ้าเพนกวินเนี่ยอาจจะอยู่ด้วยกันได้นะครับผมอาจจะอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าตอนนี้อยู่ด้วยกันไม่ได้นะผมว่ามันร้อนจัดนั่นเองนะครับผมต่อมาต่อมานะผมก็จะเป็นในส่วนของ หมีดำนะครับผมอันนี้จะเป็นหมีดำใช่หรือเปล่านะครับผมอันนี้จะน่าจะเป็น ไม่ใช่หมีดำอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะกระรอกเหรอ ไม่ใช่กระรอกมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าฟันเหยินด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อน <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันตัวอะไรนะผมแต่เลือดมันอยู่ที่สิบนั่นเองนะครับผมโอเคเราเราตีมันทีเดียวมันก็ตายแล้วมั้งโอ้ไม่ตายด้วยนะครับผมอันนี้ก็ตัวอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับผมต่อมาคือในส่วนของหมีดำนะครับผมหมีดำ มันจะเป็นยังไงก็สีดำเนาะดำเมี่ยมเลยนะครับผม โอ้โห อันนี้จะเป็นในรูปแบบของหมีดำนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของหมีสีน้ำตาลนะครับผมสีหมีสีน้ำตาลเนี่ยจะตัวใหญ่กว่าจริงไหมอันนี้ต้อง ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ผมว่าสีน้ำตาลใหญ่กว่านะคุณผู้ชม แล้วก็อีกตัวนึงผมเป็นหมีขั้วโลกโอ้โหหมีขั้วโลกตัวใหญ่แน่นอนนะผมใหญ่จริงๆนะครับผมซึ่งในส่วนของแต่ละระดับนะผมในส่วนของหมีดำเนี่ยจะมี เอช พี อยู่ที่สิบห้ามีน้ำตาลอยู่ยี่สิบนะครับผมแล้วก็มีหมีขั้วโลกเนี่ยจะอยู่ที่ยี่สิบห้านั่นเองก็คือเพิ่มมาอย่างละห้าอย่างละห้านั่นเองนะครับผมเราทำการฆ่า ได้เนื้อครับคุณผู้ชม อันนี้จะได้อะไร อันนี้ drop เป็นเหมือน เนื้อเหมือนกันเหรอไม่ทราบเหมือนกันนะผมเราไม่รู้ในส่วนของหมีขั้วโลก มีมีขั้วโลกจะ drop อะไรนะผม drop เหมือนเป็นเหมือนเท้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับเจ้า mod ตัวนี้นะผมก็จะมีคร่าวๆในรูปแบบนี้นั่นเองนะผมส่วน ตัว monster อื่นๆเหลือๆนะผมคุณผู้ชมสามารถไปศึกษาต่อเอาได้นะผมเพราะว่าแค่นี้มันก็ยาวนานมากแล้วนะครับผมก็สำหรับเจ้า mod ตัวนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นั่นเองนะผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ชอบ mod ตัวนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe นะผมซึ่งเป็นกำลังใจผมในการตามคลิปใหม่แล้วนั่นเองก็วันนี้ VictoryCast ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ